เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ด 4 ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยกันค่ะ
วันนี้วันพุธนะครับกับเรื่องไม่ลับที่เราพร้อมจะต้องคุยกัน นั่นก็คือเรื่องเงินหมื่นดิจิตอลรายการนี้จะพูดไปจนกว่ารัฐบาลเศรษฐาเนี่ยจะมีทางออกที่ดี หรือได้เห็นได้ฟังโดยที่เห็นหัวประชาชนที่เขาท้วงติงในเรื่องของเงินหมื่นบาทดิจิตอลว่าทำลาย ให้ประเทศชาติเนี่ยเสียหายขนาดไหนนะครับซึ่งนโยบายนี้เนี่ยมีคนเข้าไปเปรียบเทียบกับจำนำข้าว บอกมันจะเป็นมหากาพย์ถึงขนาดนั้นเลยหรือเปล่า วันนี้อาจารย์เสรีต้องไขความลับให้พวกเราฟังแล้วแหละครับ
คือพูดถึงเรื่องจำนำข้าวเนี่ยมันมีปัญหาทั้งเรื่องการโกงการคอร์รัปชันแล้วก็เป็นหนี้สินนะคะ ส่วนเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ย เรื่องของการโกงแบบเดียวกันกับจำนำข้าวเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ เพราะว่าสมัยจำนำข้าวคิดว่านักสืบไซเบอร์ยังไม่มีเยอะขนาดนี้
ครับ
นะคะแล้วก็การใช้โซเชียลถล่มจนกระทั่งต้องถอยเนี่ย สมัยนั้นมันยังไม่เกิดนะสมัยนั้นอาจจะมีคนท้วงติงนู่นนี่นั่นแต่มันก็ไม่ปรากฏในโซเชียลมีเดียมากมายแต่ยุคนี้เนี่ยมันจะปรากฏมากมายเพราะฉะนั้นเรื่องโกงเนี่ยพี่ยังไม่ห่วงมากเท่ากับเรื่องจะทำให้ประเทศชาติเสียหาย
การเงินการคลังของประเทศถึงขั้นมีความเสี่ยงจะล้มละลายหรือเปล่า
ใช่ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะข้อที่หนึ่งนะ ก็คือ เงินจะมาจากไหนยังไม่ชัดเจนแจ่มแจ้ง
ครับ
สอง จะกู้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดกู้ปั๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราบรรดาผู้ซึ่งเขาทำเรตติ้งอย่าง S&P อย่าง Moody เนี่ยเขาจะให้เราเท่าไหร่อย่างไรนะคะ ข้อ 3 ถ้าสมมติว่า เราไม่กู้แต่เราไปเจียดเอามาจากโครงการต่างๆถามว่าโครงการเหล่านั้นเนี่ย
โครงการอื่น
มันมีความจำเป็นกับประเทศชาติมากกว่าหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่น หลายคนเขาพูดบอกว่าจะแจกเงิน 10,000 ทุกคนที่อายุ 60 ขึ้นไปแต่จะยกเลิก Land Bridge อย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เห็นชัดเจนว่า Land Bridge นั้นเนี่ยมันมีประโยชน์แค่ไหน
ใช่ครับ
เป็นประโยชน์กับประเทศชาติอย่างมหาศาลระยะยาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารของ TDI ท่านหนึ่งเนี่ยท่านพูดชัดเจนเลยว่า เรามาห่วงใยกันอยู่เพียงแค่ 5.6 แสนล้าน แต่เราลืมไปว่าจะเป็นการไปเบียดบังโครงการบางโครงการยกเลิกบางเลื่อนไปบ้าง ซึ่งความเสียหายอันนั้นเนี่ยมันไม่สามารถคำนวณได้นะตอบว่ามันเท่าไหร่อย่างไรนะฮะทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผู้ว่าแบงค์ชาติท่านพูดอย่างชัดเจนเลยก็คือว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเดินหน้าได้ด้วยตัวเองพอสมควรแล้ว
ครับ
ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเร่งรัดกระตุ้น แต่สิ่งที่เราห่วงใยก็คือเรื่องการรักษาเสถียรภาพของการเงินการคลังทำอย่างไรเราจะไม่มีหนี้สินเพิ่มเติม
ครับ
ทำอย่างไรให้อัตราแลกเปลี่ยนของเรานั้นมั่นคงใช่ไหมครับทำอย่างไรให้เงินเฟ้อของเรานั้นมันไม่กระจุยกระจายเป็นขึ้นไปจนกระทั่งเหมือนชาวบ้านเขาทั้งหมดเหล่านี้คือเรื่องของเสถียรภาพซึ่งมันมีความสำคัญมากกว่าดังนั้นท่านจึงท้วงแต่เสร็จแล้วการท้วงครั้งนี้เนี่ยตอบไม่ได้มีเพียงคนเดียวเขาท้วงนะ ผู้ว่าธนาคารประเทศไทยปัจจุบันท้วงผู้ว่าธนาคารประเทศไทยในอดีตท้วง
ดีดท้วงนักเศรษฐศาสตร์ก็ท้วง
อดีตรัฐมนตรีคลังเขาก็ท้วงนะคะมีคนท้วงอย่างมากมายก่ายกองแล้วทำไมรัฐบาลจึงไม่ฟังยังคงเดินหน้าตั้งอกตั้งใจจะแจกในเดือนกุมภา
กระท้วง
ตรงนี้นะต๊อบถ้ามันจะเป็นมหากาพย์เหมือนกับ
จำนำข้าว
จำนำข้าวก็คือมีคนเตือนเยอะอย่างนี้เหมือนกัน
แต่ไม่ฟัง
ไม่ฟัง แล้วก็ยังมาแก้ตัวต่างๆนานาสารพัดอย่างการพูดจาในการแถลงนโยบายนะที่จะเอาเรื่องนี้เข้ามาตอบพี่ฟังแล้วนี่พี่บอกได้เลยว่าขัดใจมาก เพราะเขาต้องชักแม่น้ำทั้งห้าว่าประเทศไทยย่ำแย่จนกระทั่งจำเป็นจะต้องกระตุ้นไอ้ตรงที่ประเทศไทยย่ำแย่จนกระทั่งกระตุ้นเนี่ยมันเป็นการด้อยค่าผลงานของรัฐบาลลุงตู่ด้วยความเท็จเอางี้ละกัน
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วอาจจะชักแม่น้ำทั้ง5แต่มันจะสู้108ข้อเสียของที่คนเขาท้วงมาหรือเปล่าและยิ่งมีข่าวลือนะอันนี้ข่าวลือท่านผู้ชมครับว่าจะปลด ผู้ว่าแบงค์ชาติคือคุณเศรษฐพุทธเนี่ยออกจากผู้ว่าแบงค์ เพราะอะไรเพราะขัดนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี่เลยหึงกันเลย ข่าวนี้อาจารย์ไขความลับนี้หน่อย
เข้าไปเลยนะคะอดีตขุนคลังไม่เชื่อข่าวลือนายกเตรียมปลดผู้ว่าแบงค์ชาติชี้ทำไม่ได้ง่ายเพราะมีกฎหมายป้องกันนะคะแนะขอให้นายกรับฟังความเห็นเพื่อปรับปรุงนโยบายนี้จะดีกว่า
เห็นไหม
คือไม่ง่ายหรอกครับจริงๆแล้วเนี่ยนะการทำงานของแบงค์ชาติเนี่ยรัฐบาลยังเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้เลย
ครับ
การที่แบงค์ชาติเขาจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่เป็นเรื่องของเขา
ไม่มีการไปแทรกแซง ครับ
นะทางด้านรัฐบาลเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้ทีนี้ถ้าจะปลดเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่บอกมันมีกฎหมายป้องกันตรงนี้เอาไว้ แต่ทีนี้ ถ้าคนจำนวนมากเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะ นายกจะปลดผู้ว่าแบงค์ชาติคนเดียวเหรอ
ไม่หรอกมันก็ต้องมีอีก
ไปปลดอาจารย์เศรษฐศาสตร์ไหม
มีอีกใช่
ไปปลดข้าราชการสภาพัฒน์ไหม ไปปลดคนที่ทำงานอยู่ TDRI ไหม
ครับ
จะปลดให้หมดเลยเหรอกับคนที่ไม่เห็นด้วย เขาก็บอกว่า เวลาที่เราจะใช้งบประมาณเนี่ยเจาะให้ตรงเป้าได้ไหม ใช่ไหมต๊อบ อย่าลืมว่าที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือเจ้าสัวลูกเจ้าสัวแม้แต่ตัวนายกเองก็จะได้ลูกนายกก็จะได้
ก็ได้
ก็ทำไมเราถึงไม่ทำให้ตรงเป้าล่ะ คือไอ้การที่มีการหาเสียงจะได้คะแนนมาก็คือไม่ต้องพิสูจน์ความจนเนี่ย ซึ่งตรงนี้ทั้งเพื่อไทยแล้วก็ทั้งก้าวไกลเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าทุกคนได้ไม่ต้องพิสูจน์ความ
แล้วนี่นะไม่มีใครนะที่หาทางออกว่าสมมุติอ่ะ จะแจก 10,000 แบบยกเลิก 10,000 แต่แจกสัก 5,000 2,000 อย่างเงี้ยไม่มีใครเสนอทางนี้มาเลยเพราะเขามองว่าการแจกแบบนี้เนี่ยมันพอแล้ว
เขาจะแจกทีเดียวเขาบอก
เขาบอกจะแจกทีเดียว
และจริงๆแล้วเนี่ยกำหนดของเขาเนี่ยใช้ภายใน6 เดือน ตอบ แลนบริดจ์เนี่ยใช้กี่ปี เป็นร้อยร้อยปีกับไอ้การที่จะใช้เงิน
ครับ โอ้โหเห็นตัวเลขแล้ว
560,000 ล้านเนี่ยให้ได้ประโยชน์โดยการจะเร่งรัดการไอ้อะไรล่ะฟื้นฟูเศรษฐกิจเร่งรัดเศรษฐกิจเนี่ยนะคะภายใน6 เดือน โครงการหลายโครงการที่เราก็ไม่รู้เขาจะไปดึงเงินมาจากไหนบ้างนะมันอาจจะเป็นโครงการที่ส่งผลในเชิงบวกระยะยาวกับประเทศไทยแล้วก็ได้ทั้งหมดไม่ใช่แค่คนอายุ16นะ
ครับ
มันจะได้ไปถึงเด็กเกิดใหม่เลยก็ได้นะเพราะว่าสิ่งที่เราทำอาจจะเป็นโครงการนู่นนี่นั่น ดังนั้นเนี่ยฟังหน่อยได้ไหมฟังหน่อยไม่ใช่บอกว่าไปหาเสียงกับประชาชนไว้เลยต้องทำพี่โพสต์ใน Facebook พี่บอกไง แล้วตอนหาเสียงคิดหรือยัง หรือคิดแค่จะเอาคะแนน
แน่นอนประชานิยมนี่เขามาอันดับหนึ่งเรื่องเงินหมื่นเนี่ย
คือการที่บอกว่าจะแจก 10,000 เนี่ยคิดจะเอาคะแนนแต่เคยคิดไหมผลกระทบจะเป็นยังไงเงินจะเอามาจากไหนถ้าเกิดต้องกู้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจะไปเก็บภาษีเพิ่มได้หรือเปล่าขณะเดียวกันจะไปดึงเงินมาจากโครงการนั้นโครงการนี้ซึ่งเป็นงบประมาณที่อนุมัติไปแล้ว คิดได้ยัง
พูดไปแล้วอ่ะใครจะกล้ากลืนน้ำลายตัวเองแล้วนี่คนที่พูดเนี่ยเป็นใครเป็นนายกด้วย
กลืนมันกี่เรื่องแล้ว
ก็อีกสักเรื่องจะเป็นอะไรไปเหรอไม่ได้สิ
ก็นั่นก็คือเกลือนสิก็อย่างที่ต๊อบพูดอ่ะกลืนมากี่เรื่องแล้วก็กลืนสักเรื่องจะเป็นอะไรไปกลืนสิ
เอาล่ะท่านผู้ชมเรื่องนโยบายเงินหมื่นนะยังไม่จบเพียงเท่านี้มันมีโครงการอย่าลืมว่าตอนนี้รัฐบาลเนี่ยติดหนี้ธกส.อยู่กว่า1 ล้านล้านบาทเลยนะแล้วเกษตรกรเนี่ยโอ้โหเรียกว่าก็ลำบากลำบนจนตอนนี้รัฐบาลเรียกว่าหนี้ท่วมหัวขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อกับนโยบายต่างๆที่จะดูซิว่ารัฐบาลที่เพื่อไทยเป็นแกนนำจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ด 4 ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
คุยกันช่วงที่ 2 ของเรื่องลับมากครับกับนโยบายข้อเสีย 108 ข้อนะที่ถ้าหากไล่มาเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเวลาก็คงจะไม่พอเรื่องของเงินหมื่นดิจิทัลนะฮะโดยเพื่อไทยที่เคยพูดเอาไว้ คราวนี้เนี่ยก็มีคนบอกว่าถ้าการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยนะครับมีประโยชน์อยู่อย่างเดียวนั่นก็คือประชานิยม มันก็จะฟื้นขึ้นมา และศรัทธาของประชาชนที่ชอบประชานิยมก็อย่าลืมว่าเคยมีมาแล้วตั้งกี่โครงการและนี่เนี่ยจะเป็นบันไดไต่ให้เพื่อไทยมีคะแนน ดีคะแนนนิยมมากยิ่งขึ้นอีกครั้งใน4 ปีข้างหน้าอาจารย์คิดว่าเป็นไปได้เหรอ
คือตอนที่ได้รับแจกอาจจะได้แต่พอผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเหมือนตอนที่จำนำข้าวเห็นไหม
ครับ
เขาได้รับเลือกตั้งก็เพราะว่าเรื่องจำนำข้าวราคา 15,000 ใครๆก็อยากได้แต่ตอนหลังเนี่ย เห็นภาพชาวนาวิ่งไล่คุณกิติรัตน์ไปค่ะ เพราะฉะนั้น
คดีมูลหลอกได้เลย
สมมติตรงนี้ตอนแรกแบบคนที่ได้ 10,000 ก็ดีใจโอ้ตอบบ้านที่มี3 คน 4 คนมันเท่าไหร่ละคะ
ครับ
ครึ่งแสนนะคะ มันก็ต้องดีอกดีใจกันทั้งนั้นแต่ถ้าต่อมามันไปกระทบโครงการอื่นๆล่ะ ตอนนั้นแหละจะรู้สึกกันไหมนะคะและอย่าลืมนะโครงการนี้6 เดือนเท่านั้นนะ6 เดือนเท่านั้นแต่โครงการหลายๆอย่างซึ่งเราไม่รู้เขาจะไปเงินมาจากใครบ้างอะนะคะ ไอ้โครงการที่เขาเอาเงินมาแล้วก็ต้องมีการชะลอไปหรือว่าเลิกไปเลยเนี่ยถามว่ามันจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติหรือมีผลกระทบอะไรกับใครยังไงบ้าง
ครับ
ที่น่ากลัวก็คือเรื่องเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อนี่อันตรายนะ
ของเราตอนนี้ 0.57 เองตอบ
โอ้ถ้ามีอีกเนี่ยรับรองว่าเฟ้อขึ้นกว่านี้แน่นอน
ถูกต้อง แล้วเงินทุนสำรองเราล่ะ ที่เรามีอยู่ตอนนี้ มันจะไปกระทบไหม ไม่ว่าจะเป็นทองสำรอง กองทุนสำรองต่างๆนานาที่ลุงตู่ทำไว้เยอะอย่าลืมนะในเรื่องเศรษฐกิจที่นายกเศรษฐาเนี่ยนะคะ เขายกมาเป็นแม่น้ำทั้งห้าเนี่ยเขาลืมไปหรือเปล่า ว่าเรามีเงินทุนสำรองเป็นอันดับที่14ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาชนะฝรั่งเศสและอิตาลี
ครับ โอ้อาจารย์จำแม่นนะอันดับเนี่ย
เรามีทองเป็นอันดับ2ของ เอเชียรองจากจีนเท่านั้นและเป็นที่1ของอาเซียน
เอเชีย อาเซียนนี่โอ้โหอาจารย์ไขว้กราฟิกอยู่ในหัวได้ยังไงเนี่ย
และไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะบอกว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยกำลังลงเหวเหรอมันไม่ใช่
ครับ ใช่
แล้วการลงทุนเราตั้งเท่าไหร่ นะแล้วโครงการที่ริเริ่มไว้เนี่ยไม่ว่าจะแลนบริดจ์หรือว่าเรื่องของซาอุดิอาระเบียจะมาลงทุน
ครับ
300,000 ล้านนะต๊อบ
อันนี้ในแง่ของการเปรียบเทียบนะกับโครงสร้างพื้นฐานหรือการพัฒนาบ้านเมืองที่ออกมากับการแจกเงินหมื่นหว่านเงินหมื่นให้ประชาชนโอเคล่ะประชาชนชอบแต่อันนี้มันเป็นเหมือนกับอะไรเป็นสิ่งปลูกสร้างเป็นสิ่งแล้วคนไม่ คนจะรู้สึกว่ามันไม่โปร่งใสเรื่องของการกินการคอร์รัปชันกันไง
ซึ่งอันนี้มันเป็นการเราเรียกว่าตีตนไปก่อนไข้กันแล้วกันนะเดี๋ยวก็จะบอกว่าเอ้ยมันยังไม่เกิดขึ้นกล่าวหาแต่คนเนี่ยเขามอง DNA สมัย จำนำข้าวแล้วเขากลัวว่ามันจะเป็น
อะไรก่อนข้าว
DNA ที่คงค้างแต่ตรงนี้เนี่ยเพื่อความเป็นธรรมพี่บอกพี่ยังจะไม่กล่าวหาเรื่องนี้แต่พี่มีความรู้สึกที่ตอบพูดมาเนี่ย คือผลเสีย108,000ประการที่คนเขาทวงเนี่ยฟังหน่อยได้ไหม
ครับ
เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจ6 เดือนเหรอ
ใช่ อาจารย์ฟังถ้าร้านนี่หลายร้านเนี่ยนะที่เขารอเข้าร่วมโครงการนี้เขาก็อยากจะรู้เงื่อนไขใช่ไหมแต่ผลกระทบเนี่ย
ใช่ไหม
feedback ออกมาแล้ว เขายังลังเลกับการเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพราะอะไรเพราะร้านค้าต้องใช้เงินสดเป็นต้นทุนหมุนเวียนเพื่อใช้สต็อกสินค้าในร้านและถ้าเขาเข้าร่วมแล้วจะสามารถ กดเงินออกมาเป็นเงินสดได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้เลย
ก็นี่นะพี่มีคลิปอยู่2อันซึ่งพี่ไม่กล้าส่งไปใน Facebook นะแต่ส่งไปในเพื่อนในไลน์นะครับ คนหนึ่งเนี่ย เขาเนี่ยบ้านอยู่อีสานนะคะ แต่เขามาทำงานอยู่ปทุมธานี แล้วเขาบอกว่า กำหนดให้ใช้ในพื้นที่ซึ่งนายกบอกว่าให้กลับไปช่วยบ้านเกิดเมืองนอน
พื้นที่4 กิโลเมตร ครับ
เขาก็เลยบอกเขาอยู่ตรงเนี้ยใจเขาแหก ไปจ่ายถึงอีสานเลยเหรอใช่ไหมคะ พี่ก็เลยบอกเลขาบอกนั่นเธอลองทำท่านี้แล้วก็เดินไปที่สนามบินถ้าคนถามทำไมทำท่านี้ก็บอกกำลังจะแหก ไปใช้เงินดิจิทัลที่บ้านเกิดเมืองนอนนะ
พอแล้วเดี๋ยวติดเลทแล้วทีวีดิจิตอลแล้วนะ
ส่วนอีกรายหนึ่งเขาบอกทำไมไม่แจกเป็นเงินสดให้มันเรียบร้อยจะต้องไปรูดเขาไม่มีเครื่องรูดนะคะถ้าจะรูดเขามีที่รูดอยู่ที่เดียวแหละ
ก็คือ
พี่เจรจากับสันติสุขสันติสุขถามรูดได้เหรอ
รูดได้ไหม
พี่บอกรูดได้แบบทัชสกรีน
อ๋อทัชสกรีนด้วย
แบบเบาๆ
ท่านผู้ชมอมยิ้มเลยเนี่ยเห็นไหมผมเห็นเลย
คือไปดูได้เลยมันมีคลิปอยู่2อันนี้พี่ไม่กล้าส่งใน Facebook เพราะมันมีคนดูเยอะเลยส่งแต่เพื่อนไลน์
เดี๋ยวออกทีวีดิจิตอลเลยแล้วกัน
บ้า
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันหน่อยนะเนื่องจากว่าเราก็มาสู่โครงอะไรนะทีวีดิจิตอลแล้วนะเราจะฉายภาพอะไรแบบนี้มันก็ไกลอยู่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวติดตามเรื่องดีมากกันก่อนเดี๋ยวกลับมาถลุงกันต่อ108,900ของเงินหมื่นดิจิตอลทำไมรัฐบาลเพื่อไทยจะต้องฟังสักครู่เดียวครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ด 4 ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
กลับมาคุยกันช่วงสุดท้ายของเรื่องลับมากนะครับแหมเรื่องเงินหมื่นเนี่ยต้องยกยอดเอาไว้คุยกันวันหน้าแล้วกันแต่วันนี้เนี่ยประเด็นร้อนก็คือที่ปรึกษารองประธานสภาคนที่หนึ่งนี่ผมใช้ตำแหน่งนี้เลยนะ ในเมื่อไปคุกคามบุคคลหนึ่งที่ชื่อว่าปีใหม่เธอเป็นสาวคนหนึ่งแล้วก็เป็น FC เพื่อไทยไปบุกไปคุยไปอยู่หน้าบ้านเขาไปหาโรงงานเขาอาจารย์มองว่าจะถูกปลดไหมเนี่ย
ก็เห็นเจ้าตัวซึ่งเป็นคนแต่งตั้งก็บอกว่าจะขอสอบสวนทวนความดูว่าเรื่องข้อเท็จจริงเป็นอะไรยังไงตอนนี้เนี่ยยอมรับมาคร่าวๆว่าทำตัวไม่เหมาะสมซึ่งก็ต้องมีการสอบสวนทางด้านจริยธรรมและเขาบอกแล้วว่าถ้าแม้นว่าผิดจริงก็พร้อมที่จะถอดออกจากที่ปรึกษารองประธานสภาคนที่หนึ่งค่ะ
นี่นะฮะนี่คือ Facebook นี่คือทั้ง Facebook ทั้ง Twitter ที่เธอออกมาแฉ ไปคุกคามไปเปิดเผยข้อมูลทั้งชื่อเบอร์โทรท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันนะฮะนี่คือบุคคลที่อยู่ในพรรคก้าวไกลแล้วก็มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษารองประธานสภาคนที่หนึ่งอ่ะ
คือจนกระทั่ง
ไปล่าแม่มดน่ะ
หลายคนเขาเริ่มมองว่ามันเป็น DNA หรือเปล่าในเรื่องของความรุนแรงความหยาบคายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า หนึ่งเรื่องการคุกคามชาวบ้านเรื่องเอาทัวร์ไปลงเรื่องการด่าด้วยข้อความที่หยาบคายอะไรต่างๆเราเห็นเยอะมากแล้วนะ คือต้องเรียกว่ากลุ่มของพวกเขาก็แล้วกัน
คือกลุ่มของพวกเราท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ดาวเทียมช่อง 77 เราเนี่ยก็คงรู้สรรพคุณของเธอคนนี้ละกันนะฮะ
เธอคนนี้และคนที่เธอสนับสนุน
<laughs> เธอคนนี้แล้ว แต่ถ้าท่านผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาดูช่อง 18 เนี่ยท่านอาจจะรู้สึกว่าเธอคนนี้ก็ดูแรงดีเหมือนกันเนาะอาจจะดูเป็นการทำเพื่อป้องกันตัวเองหรือเปล่าเป็นตัวอย่างหรือเปล่าอาจจะดูแบบเป็นแถวหน้าซะหน่อย
เมื่อกี้ที่ต๊อบพูดพี่ขอตัดออกตัวหนึ่งนะ
ตัวไหน
แรงดีเหมือนกันพี่ขอแรงคำเดียวขอตัดคำว่าดี
อ๋อแรงไม่ดีก็แรงตัด
ไม่ต้องใส่คำว่าดีว่า คนคนนี้ก็แรงเนาะพอละ
<laughs> แรงเนาะ
ไม่ใช่แรงดีเนาะเพราะว่าแหม
โอเค
คำว่าดีควรจะสงวนไว้ในการที่จะไปใช้คำขยายกับคนบางกลุ่มบางพวกเท่านั้นแต่สำหรับรายนี้พี่ขอคำว่าแรงคำเดียวกันแล้วกันเธอแรงเนาะ
นี่ นี่นะเดี๋ยวเช้าที่ผ่านมานี่เองอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมไปตามในข่าวเที่ยงต่อนะเธอออกมาโพสต์แล้วนะเมื่อคืนนี้เรารู้สึกแบบ ยังไงนอนไม่ค่อย
อ่านเหมือนแล้วสำนึกไหม
<laughs> ไม่สำนึกคนแบบนี้จะไม่มีความสำนึกอยู่ในตัว
ไม่ พี่ถึงถามตั้มกันมาอ่านแล้วรู้สึกสำนึกไหมไม่ใช่เลย
เนี่ยยังมีหน้าแถออกมาอีกเช้านี้จะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นแต่รู้สึกผิดติดค้างว่าสมควรที่จะออกมาขออภัยอย่างจริงใจความแบบโกหก
อ่ะอะไรพี่กำลังจะใช้คำนี้พอดีต๊อบเอาไปละ
มันจริงนะ
เลิก
อะไรอะ
ดูสีข้าง
พอแล้วพอแล้วท่านผู้ชม
ไม่พอเราดูสีข้างเราคงจะเห็นรอยถลอกอ่ะใช่ไหมต๊อบ
ผมก็ต้องสงวนปากสงวนคำเอาไว้บ้าง
เราเห็นรอยถลอกที่สีข้างอย่างแน่นอน
เอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันนะฮะเรื่องนี้ยกยอดเอาไว้ก่อนแล้วกัน และนี่คือทั้งหมดของรายการเรื่องลับมากนะครับพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่รายการต่อไปท็อปข่าวเที่ยงติดตามกับพี่ปองน้องมวยนะครับอาจารย์เสรีผมวุฒินันท์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรื่องลับมาก
No. Censor.